สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาวันนี้มาเคาะกันอีกแล้วนะคะ มี product มาแล้วก็ลองเลยแล้วก็ <laughs> ยังไงนะคะ แบรนด์วันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ไม่มีในประเทศไทย แต่ว่ามีในใจเรามานานแล้วนะคะ นั่นคือ Juno and Co นะคะ ซึ่ง Juno and Co เนี่ยเขาจะดังเรื่องที่แบบว่าครีมที่แบบยูทูบเบอร์ใช้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นแบบฟองน้ำนะคะ ตื่นเต้นแล้วนะคะว่าอ่ะลุคเนี้ยก็คือใช้ครีมด้วยนะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำลงให้ดูด้วยนะ เออโอเคนะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่ารีวิว Juno and Co เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วมีตัวไหนน่าสนใจบ้างติดตามชมได้เลย ค่ะ ปิ้งหูใกล้เลยขนาดนั้นนะ ตามธรรมเนียมนะคะในการเคาะ product ของเราแล้วก็อยากจะเห็นแบบว่าชัดเจนอะไรอย่างงี้ซีมีค่ะ ที่เราต้องแบบว่าหน้าเปลือยขนาดนี้เพราะว่าเรามีตัวหนึ่งนะคะ ที่เขามีชื่อว่า Juno and Co นะคะ Moonshine Miracle Cream ซึ่งตัวเนี้ยเขาเป็นเหมือนเป็นลูกครึ่งละกันเป็นตัว Moisturizer ที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เป็น Primer ด้วย เออ ซึ่งตัวเนี้ยเราบอกตรงๆว่าเราเห็นพวกยูทูบเบอร์เมืองนอกอะไรเงี้ยเขาใช้กันแล้วเขาก็มีโพสต์มีอะไรอย่างงี้คือโดนจ้างหรือเปล่าไม่รู้ช่างเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอยากลองนะคะ ก็เลยแบบว่าตำมานะคะ เปิดเลยจ้า อุ๊ยเขาบอกว่า close your eye and make a wish ได้ยังนะคะอ่ะเปิดเลย Baby you are a star ฉันคือดาวเหรอ ฉันไม่ใช่ดาว ฉันคือน้อยหนึ่งเมคอัพ ดาวก็ดาว ดุดดาวดิ งงแล้วเนี่ย นี่นะคะ นี่คือตัวแพ็กเกจนะคะ Moonshine Miracle Cream ซึ่งมันจะมีความแบบม่วงๆ แบบ Galaxy the Bottle อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ยังไม่เคยใช้เลย ยังไม่ได้ลองเลยแม้แต่นิดเดียว เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็น dupes ของ Charlotte Tilbury ที่เป็น Magic Cream ซึ่งเราเคยใช้ Magic Cream แล้วเดี๋ยวเราบอกว่ามันเหมือนไม่เหมือน มันก็จะเป็นเนื้อครีมแบบครีมค่อนข้างตึบอยู่เหมือนกันนะ เห็นปะเนี่ยไม่หล่นนะคะ อุ้ยถ้ามันหล่นนะฮาเลยอะเวลาเกลี่ยออกมาก็ไม่ได้มีแบบขาวอะไรนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น tone up ขนาดนั้น คือมันก็ขาวขึ้นมานิดนึงปะวะ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกลี่ยง่ายดี มีความเหมือน buttery เหมือนแบบว่าเนยเนยมีความแบบครีมแน่นๆ ไม่แบบจวดๆอะนึกออกปะเหมือนจะมีกลิ่นแต่ก็ไม่มีกลิ่น นวดลงไปบนผิวนะคะ เกลี่ยง่ายดีแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบไม่ได้ลื่นมากด้วยอ่ะ ก็นิ้วนี่แหละเนอะเกลี่ยไปเลย ให้ความรู้สึกเหมือนการทาครีมบำรุงนั่นแหละ ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเป็น it's a primer ขนาดนั้นนะบางอันเวลามันบอกว่ามันคือ prime ผิวได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความหนึ่งคืออาจจะมีความลื่น สอง เวลาเซตลงบนผิวเนี่ยมันจะมีความ tacky คือมีความหนึบหนึบนิดนิดๆที่แบบเวลาผลิตภัณฑ์ลงลงไปแล้วมันจะติดได้ดี แต่เนี้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย ไม่ได้มีรู้สึกความแบบว่าหนึบหนึบอะไรเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายดีนะคะ แล้วก็เนี่ยซึมแล้วไม่ได้หนึบไม่ได้เลยเลยเหมือนทาครีมอะนะ แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลย มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย คือมันก็เป็น feel เหมือนว่าทาครีมอะนะ ที่เขาบอกว่ามันมีความคล้ายกับ Charlotte Tilbury Magic Cream เนี่ย เราว่า texture มันก็คล้ายกันนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความตึบกว่าหน่อย คือครีมมันจะ lean ไปทางแบบตึบกว่านิดนึงไม่เยอะนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยออกมาก็ไม่ได้มีรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นขาวเป็น tone up อะไรเลยนะ ก็โอเค ลองดูนะคะนะ ก็ยังยังตอบไม่ได้แล้วกัน เพราะว่าเนี่ยก็ทาไปเฉยๆ ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นครีมครีมหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองแต่งหน้ากันดูว่ามันแบบว่ายังไง มาเรามาลองตัว Product ต่อไปเลยนะคะ เป็น Product ที่ยอมรับเลยว่าคลิปนี้เกิดขึ้นได้เพราะตัว Product นี้เลย เพราะว่าน่าสนใจมาก อยากหามานานแล้ว อะไรที่เป็นลูกครึ่งแบบนี้นะคะ ฟองน้ำแต่งหน้าของ Juno and Co เออ ซึ่งมันมีอะไรเราก็แบบกดๆมานะ แล้วก็อะไรที่เป็นแบบฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำจิ๋วอยู่ในเว็บเขาอะไรเงี้ย เราไม่ได้เอามาเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อันที่เล็กๆ เราก็เลยเอาฟองน้ำที่เป็นแบบไซส์แบบพอฟัดพอเหวี่ยงมาหมดทุกอันเลยนะคะ ซึ่งอันสีเหลืองเนี่ยก็คือตัว Lemon Drop Sponge นะคะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ Rose Velvet Sponge นะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ Lavender Velvet Sponge อันที่มันมีรูปร่างหน้าตาต่างจากคนอื่นนิดนึงตัวแบบแพ็กเกจ ตัวนี้คือตัว Microfiber นะคะ Fusion Sponge แล้วก็ตัว Microfiber Velvet Sponge นะคะ พูดตรงๆ เราแกะออกมาถ่ายรูปแล้ว แล้วรู้สึกว่าบางอันก็ต่างบางอันก็ไม่ต่าง คือ texture มันอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก มันต่างกันแค่รูปทรงนะคะอ่ะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู packaging ก็เป็นแบบอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็น Lemon Sponge นะคะ texture มันจะเป็นเหมือนขนสั้นๆนะ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะเห็นแหละ มันจะเป็นขนสั้นๆ ดูแบบปุยๆ เหมือนตุ๊กตาตอนเด็กๆอะที่เราเคยเห็นว่ามันมีแบบกระรอกกระต่ายอะไรเงี้ยอยู่ในบ้านแบบบ้านของเล่นเนาะแล้วเป็นกระต่ายกระรอกแล้วมันจะมี texture แบบเนี้ย ก็เลยอุ๊ยตื่นเต้นนะคะ เอา Beauty Blender มาเทียบไปดู Beauty Blender จะมี texture ก็จริง แต่ว่าจะไม่ได้เป็น velvet แบบนี้ มันเหมือนเป็น Beauty Blender ที่ <gasps> ขึ้นมานิดนึงอะเหมือนมันมีขนอะไรไม่รู้อะนะ ซึ่ง Beauty Blender ก็จะเป็นเนื้อแบบเทียบกับเนี้ย อันนี้ก็ดูเรียบไปเลยนะคะ อันนี้ก็ดูมีขนฟูๆนิดนึงนะตัว Lemon Sponge ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นขนที่สั้นที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าอันที่เป็นขนแบบใกล้เคียงกันคือ สี่ อันที่เหลือนี้เดี๋ยวให้ดู สี่ อันทีเดียวเลยนะ ปิ้ง อ่ะเอาให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ก็คือมันเหมือนกันแหละ มันแค่แบบเรียกต่างกันเพราะคนละสีเลย feel เนี้ย อันนี้คือ Rose Sponge นะคะ อันนี้คือ Lavender อันนี้คือตัว Velvet Sponge นะคะ ส่วนอันนี้คือตัว Fusion ก็คือแบบรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนเพื่อนเนาะ มีทั้งด้านนี้ มีทั้งด้านตัดอะไรเงี้ย แต่ว่า สาม ตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะคะ คือ texture ของทั้ง สี่ ตัวนี้คือเหมือนกันที่ว่ามันจะมีขนสั้นๆ เป็นขนอุยๆอ่ะ เป็นเหมือนแบบคล้ายอันนี้แหละ แต่ว่าความรู้สึกเราคืออันนี้สั้นกว่า แค่นี้แบบต่างกันน้อยมากนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีความเป็น beauty blender หน่อยแบบรูปทรงเนาะ แต่ว่าสี่อันนี้ก็จะต่างกันไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีหัวตัดเนาะ แล้วก็อันนี้จะมีแบบรูปร่างที่อ่ะตัดในแบบแนวยาวขึ้น แล้วก็หัวเป็นแบบเอาไว้เข้าซอกอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะ perform ยังไง ประเด็นคือฟองน้ำแบบนี้มันต้องเอาไปชุบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลองชุบน้ำกันก่อนนะคะ มีน้ำอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เลมอนไปลองชุบดู นี่คือครั้งแรกเลยนะ ยังไม่ได้ลองเลยเด้อ มันก็จะใหญ่ขึ้นอยู่แล้วแหละเนาะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาตัวสีชมพูละกันจะได้เข้ากับตัวที่ใส่เพื่อนะคะ คือจะบอกว่าที่สนใจอีตัวฟองน้ำลักษณะเนี้ยเพราะว่าเราอะเคยชอบ cushion อันหนึ่งก็คือ cushion Lancôme นะคะ ที่เขาจะมี cushion มีขนสั้นๆอยู่บนนั้น ซึ่งเราคิดว่าอีขนสั้นๆเนี้ยมันอาจจะทำให้แบบมันดีกว่าชาวบ้านอะเนาะ ซึ่ง cushion Lancôme อันนั้นอะเขาไม่ได้มีพับแยกไง ไม่มีรุ่นนั้นผลิตอีกแล้ว แล้วรุ่นอื่น cushion ก็ไม่ได้เป็นขนแบบนั้นอะซึ่งนี่คิดว่าเฮ้ยแล้วไงต่อ อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบคิดถึงอ่ะเออก็เลยแบบว่าหาแบบอะไรที่ดูมีความเป็นขนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเรามาเจอฟองน้ำของ Juno and Co ก็เลยสั่งมาลองนะคะ สั่งกับคุณแอมมี่เหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description นะคะ ว่าถ้าอยากได้ก็ทำงานสั่งง่ายเพ่อุ้ยมันเริ่มฟูขึ้นมาแล้วว่ะค่ะ ได้แล้วนะจ๊ะ โอ้โห บีบไปเลยนะ จนกว่าจะไม่มีน้ำหยดออกมาจากตัวฟองน้ำนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องบีบมันจนขาดครึ่งนะคะโอ้สีเหลืองใหญ่มากอย่างกับมะนาว ก็มันคือมะนาวอะเนาะ Lemon Sponge นางใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะ ดูดิ ความเป็น velvet ก็ดูแบบชัดเจนมากขึ้นนะ เพราะขนมันเปียกน้ำแล้วก็จะเห็นว่ามันฟูขึ้นนะคะ ลองเทียบกับอันที่ยังไม่ได้บีบดูดิ นี่คือยังไม่ได้บีบแห้งๆอยู่ นี่คือบีบแล้วคือใหญ่ขึ้นแบบใหญ่เลยอะค่ะ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันใช้ได้ทั้งรองพื้น ใช้ได้ทั้งแบบแป้งฝุ่นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่เชื่อหรอก งั้นเราใช้อันนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราลองแล้วกันว่า area นี้เราอาจจะใช้อันนี้อันนี้แล้วก็อ๋อ อันนี้เมื่อกี้เราแอบไปบีบน้ำมาแล้วนะคะ ตัวที่เป็น Fusion Sponge โตมาเลยจ้ะ โตมาไล่เรียกกันเลยจ้ะ คือแบบว่าเออ เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้ตัว Lemon Sponge ก่อนละกันนะ เพราะเรารู้สึกว่าตัวนี้มีความใกล้เคียงกับ Beauty Blender มากที่สุด คือมันเป็นขนที่สั้นกว่าอันอื่นด้วยนะคะ หรือจริงๆมันเหมือนกันวะ แล้วด้วยความที่สีอ่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันสั้นปะไม่รู้นะคะ เอาเลย เดี๋ยววันนี้จะใช้กับรองพื้น สอง แบบละกัน ด้วยความที่เราอ่ะใช้ตัว miraclecream เมื่อกี้ไปแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ต้องใช้ primer แล้วอ่ะเราจะข้ามขั้นตอน primer ไปนะคะ เราจะใช้รองพื้นที่เราเคยใช้อยู่แล้วนะคะ โดยที่แบบว่ามันจะไม่ได้เปลี่ยน feeling อะไรนะ จะได้รู้นะคะ นั่นก็คือตัว Shiseido Synchro Skin นะคะ อ่ะ เอาเลย ด้วยความที่มันสีอ่อนอะเนาะ พอเห็นรองพื้นแล้วก็บีเหมือนตกลงดินก่อสร้างเลยอะ มันจะมีความดึงดึงคล้ายๆกับ Beauty Blender คือคล้ายกันมากนะคะ ความที่เป็นกำมะหยี่ขนๆ เวลามันลงบนหน้าอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นขนๆ เห็นเป็นขนน่ะ ก็เร็วดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ กดแล้วก็แนบไปกับผิวได้ดีไม่แข็งเนอะซอกๆแบบนี้เราก็กดกดย้ำลงไปได้นะคะ เพราะว่าปลายมันค่อนข้างแหลม เอ๊ะนี่มอไซค์หรือว่าฟองน้ำเขาเนี่ยทำไมเข้าซอยได้ งง หรือว่าเป็นอาหารชาวเหนือละเจ้าเข้าซอย พอแล้วเก็บมุกไว้เล่นบ้างนะคะ มันจะหมดแล้วเนี่ยความรู้สึกนะ ไม่ได้ต่างกับ Beauty Blender มาก แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนการเด้งเด้งตัวแล้วก็ texture เนี่ยดูใกล้เคียงกับ Beauty Blender มาก ๆ เลยนะคะ เวลาโดนน้ำมาเรารู้สึกว่าอันนี้ใหญ่กว่า Beauty Blender คือมันจังหนับกว่า แล้วก็แบบฟูออกมาได้เยอะกว่านะคะ coverage นะคะของรองพื้นตัวนี้คือมันเป็น medium to full อยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยเราลงไปตัวนี้มันจะมีน้ำอยู่ในนั้นนิดนึง มันจะทำให้ coverage เนี่ยดูมันไม่ได้บางลงแต่มันดูเกลี่ยง่ายมากขึ้นนะมันดูสม่ำเสมอดีนะคะ ยังเสมอเสมอกับ Beauty Blender ละกัน ยังไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันแบบ significantly มาที่ตัว Rose Velvet Sponge บ้างนะคะ เราอยากรู้มากเลยอันเนี้ยเพราะว่ามันมาในแบบฟอร์มที่หลายสีอ่ะมันจะต้องดังดิ ไม่งั้นเขาก็ไม่ทำแบบหลายอันมาหลอกตังอย่างนี้เปล่าวะ ซึ่งการใช้ฟองน้ำแบบเนี้ยเราก็บอกเลยว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้รองพื้นเยอะกว่าการใช้พวกพัฟ cushion ในการกดอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า feeling มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ คือความแบบปกปิดอะไรเงี้ยมันก็จะเกลี่ยกลมกลืนได้มากขึ้นนะคะอ่ะโอเค เริ่มนะคะ จะใช้ด้านที่เป็นปลายตัดของเขาเนี่ยนะ ตัวนี้ความรู้สึกเราคือขนเขายาวกว่านิดนึง แต่ว่าตอนใช้บนหน้าไม่ต่างเท่าไหร่นะคะ อีตัวหัวตัดอันนี้ก็คือช่วยให้กดลงไปบนผิวได้แบบอย่างเงี้ยแนบได้มากขึ้น จะสังเกตว่าพอกดลงไปปุ๊บ ไม่มีรอยแบบเป็นดวงเลยอะเห็นปะไม่มีเลยนะคะ งงมาก นี่ก็คือแบบสิ่งที่เราใช้ตัว Rose velvetsponge นะคะ ตัวนี้ไม่ต่างนะคะ ไม่ต่างจากอันนี้เท่าไหร่ และในความรู้สึกก็คือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยดีกว่าอันนี้ <laughs> อีหัวตัดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิกละกัน คือเวลามันลงไปอย่างเงี้ยมันแบนติดหน้าไปเลยก็จริงเนาะแต่อันเนี้ยมันจะมีความโค้งนะคะ เวลาความโค้งอะเวลามันสัมผัสบนหน้าใช่ปะสมมุติอันเนี้ยมันสัมผัสบนหน้า มันเอาโค้งเข้า แล้วมันค่อยๆกดลงไป มันจะค่อยๆเพิ่มพื้นที่ในการกดจากเล็กไปหาใหญ่ใช่ปะมันจะวืดดันขึ้น วืดดันขึ้น โดนตรงนี้แล้วก็กระจาย โดนตรงนี้ก็กระจาย อันนี้เรารู้สึกว่ามัน work แต่สำหรับอันเนี้ยมันแบน เวลามันกดลงไปอะค่ะ มันก็กดลงไปในระนาบใหญ่ๆ เห็นปะแล้วเราก็ดันเข้าไป ซึ่งมันไม่ใช่การกดแบบค่อยๆ แล้วก็กระจายออก ดันเข้าไปแล้วเป็น curve เหมือนอันนั้นนะ คือมันเป็นค่อนข้างจะแฟลตแล้วก็ดันลงไป ดันลงไป ดันลงไป ซึ่งอันเนี้ยเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาใช้ได้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้ง อันนี้อาจจะ work กับแป้งก็ได้ อันเนี้ยยังไม่รู้เดี๋ยวลองนะคะ อ่ะ ก็แปลว่าเรายังชอบตัวที่เป็นทรงกลมแบบนี้อยู่นะ แล้วก็ความเด้งดึงอะไรเงี้ยเหมือนกัน อันนี้ขนยาวกว่านิดนึงจริงว่ะ แต่ว่าไม่ต่างขนาดนั้น เดี๋ยวเราลองกับรองพื้นที่มีความเติบขึ้นมานิดนึงละกันเนาะ วันนี้จะลองใช้ วาย เอส แอล All Hours นะคะ สี บี ดี สี่สิบ ซึ่งฝั่ง วาย เอส แอล เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ตัวที่เป็น Fusion Sponge ดูแบบเวอร์ๆนะคะ มีทั้งด้านตัด มีทั้งด้านโค้ง มีทั้งด้านบนที่แบบเออเอออะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ลองดูนะ อันนี้รู้สึกว่าจับแบบถนัดดีนะคะ ก็คือนิ้วอยู่นี้ สองนิ้วอยู่นี่ แล้วก็นิ้วนี้เอาไว้กด เหมือนเมาส์อ่ะ เหมือนจับเมาส์อ่ะ อันเนี้ยนะคะ รองพื้นนี้จะสีเข้มกว่าอันข้างๆนู้นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มาก ก็ค่อนข้างมีความพอดีผิว ระดับการปกปิดนะคะ ก็รองพื้นไม่ได้สูญเสียการปกปิดไป แต่ความรู้สึกก็คือมันดู moisture มากขึ้น มันดูแบบมีความน้ำอะไรบางอย่างที่ปนๆมากับในรองพื้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงมาแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าผสมกัน แล้วก็ตัวรองพื้นมีความ moisture มากขึ้นเนาะ ซึ่งตัวนี้จริงๆพูดตรงๆว่าเอฟเฟกต์ของ วาย เอส แอล เนี่ยมัน lean ไปทางค่อนข้าง matte หน่อยนะคะ แต่ว่าเวลามาแบบใช้บนฟองน้ำที่มีความเปียกแบบนี้มันก็เลยดูหักล้างกันนิดนึงให้มันดูกลางๆมากขึ้น ซึ่งดีนะสำหรับใครที่หน้าแห้งหรืออะไรอย่างนี้นะคะอืมลงไปนะคะ อันนี้ก็จะปกปิดแบบจริงๆ ถ้าเกิดว่าปกติอะนะใกล้เคียงกับชิเซโดมาก แต่ฝั่งเนี้ยสีผิวมันจะสว่างกว่านิดนึง แล้วก็มีการปกปิดมากกว่าหน่อยนึง แต่เนี้ยก็เนี่ยเท่าที่เห็นเลยนะคะ และอีตัวหัวตัดเนี้ยมันใช้ทำอะไรอะเดี๋ยวลองดูเนาะ รู้สึกยึกยักอะรู้สึกอันเนี้ยคือยึกยักไงไม่รู้เหมือนแบบว่ามันก็ ไม่ขนาดนั้นปะวะมันคือเหลี่ยมมุมไหนมันก็เข้าได้ปะหรือว่าบางคนเขาจมูกสูงกว่าเราเหรอแล้วเขาก็ต้องแบบว่าใส่เข้าไปอย่างเงี้ยหรออะไรเงี้ยคืออาจจะยังแบบไม่ขนาดนั้นไม่ได้ต่างขนาดนั้นกับรูปร่างปกตินะคะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าอ่ะพี่ก็ใช้ฝั่งนี้ก็ได้ที่เป็นโค้งๆอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาแบบดีไซน์มาให้เราจับตรงนี้นึกออกปะแล้วกดๆลงไปมันดูแบบใช้ผิดด้านอะนึกออกปะแต่มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะแต่แค่รู้สึกว่าไม่ถนัดเท่านั้นเองนะคะยังนะคะอันนี้ยังถนัดกว่าด้วยซ้ำอ่ะอันที่เป็นแบบหัวตัดอันนี้คือก็ยังแบบกดลงไปกว่าแบบฟูกว่าด้วยซ้ำนะคะเริ่มเซ็ตตัวแล้วมันก็จะมีความ matte มากกว่าฝั่งนี้เห็นปะฝั่งนี้มันจะมีแบบความเป็นธรรมะแต่ฝั่งนี้ก็จะ matte กว่าหน่อยหน่อยเดียวเท่านั้นนะไม่ได้แบบเยอะอะไรมากมายแต่ว่าหน่อยนึงก็คือต่างปะในความเป็น makeup มันก็ต่างปะเดี๋ยวเราใช้อันเดิมกับ วาย เอส แอล ละกัน เนี่ยมันถนัดกว่าไม่รู้ดิเวลามันกดลงไปมันจับมันแบบมันไม่ต้องแคร์ว่ามันจะเป็นเหลี่ยมมุมอะไรแล้วเวลามันกดมันก็ค่อยเล็กไปหาใหญ่ได้อะคือแบบพื้นที่ในการสัมผัสมันอะค่อยๆวุบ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 มันจะมีความอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นหัวตัดมันจะมีความนึกออกปะเอออย่างนั้นน่ะอธิบายในระดับแบบว่าเปิดญาณน่ะนึกออกปะกลายเป็นว่าอันที่สั่งมาอันเดียวอะเหมือนชอบสุดเลยอะ นี่ก็คือหนึ่งชั้นนะคะ วาย เอส แอล แล้วก็อันนี้คือ Shiseido นะคะรีวิวรองพื้นไปด้วยในตัวปะเนี่ยโดยใช้พี่ทั้งสามคนนี้ในการลงอีสองอันนี้ก็คืออันสีชมพูนะเหมือนกันนะคะก็จะเป็นตัวแทนละกันแห่งดวงจันทร์นะคะในการลงเดี๋ยวให้ดู finish ที่ใกล้ๆอีกทีนึงนะคะจะบอกว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไม่ต่างเลยเพราะว่าครึ่งล่างเนี้ยเราจะใช้ตัวเลมอนใช่ไหมแล้วก็ครึ่งบนเนี่ยเราจะใช้ตัว Rose Velvet นะคะเป็นอันนี้นะไม่ต่างใช่ปะแล้วก็อันเนี้ยรู้สึกใช้ง่ายกว่าด้วยแล้วเราไม่ต้องแคร์ด้านแคร์อะไรเข้าใจปะแต่อันเนี้ยมันแบบมีด้านด้านเรียบของมันเวลากดประกับลงไปบนใบหน้าอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเป็น area ที่ลงมาแบบใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ถ้าอันเล็กๆมันค่อยวืบวืบวืบชอบอันนี้มากกว่านะคะแล้วก็เมื่อมาเทียบกับฝั่งนี้ในการใช้ตัวนี้นะคะก็ยังชอบสองอันนี้มากกว่าอันนี้อยู่ดีซึ่งอันนี้รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปมันยากเกินไปแล้วก็ area ในการเป็นหัวตัดมันใหญ่กว่าอันนี้อีกนะดูดิดูพื้นที่หน้าตัดมันอะอันนี้คือจะเป็นหน้าตัดที่ใหญ่กว่ามันก็เลยรู้สึกว่ายิ่งแบบเออดันลงไปได้แบบในพื้นที่ใหญ่อีกอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวค่อยสรุปเคาะอีกทีนึงแล้วกันเนาะก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบยังไงนะคะทีนี้ก็คือคอนซีลงซีลเลอร์ล่ะเขาจะเกลี่ยได้ไหมวันนี้ใช้คอนซีลเลอร์ที่ไม่เคยใช้ให้ดูละกันแต่ว่าก็ใช้บ่อยอยู่นะก็คือคอนซีลเลอร์ของ Fenty นะคะน้อยหนึ่งใช้สีสองหนึ่งศูนย์จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ปกปิดอะไรเยอะแยะหรอกปะแต่ก็เอาหน่อยความสบายใจอะประมาณนี้ เดี๋ยวจะใช้ตัวเลมอนในการเกลี่ยข้างล่างนะคะ เกลี่ยได้ไม่มีปัญหานะคะซึ่งอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่มีเนื้อค่อนข้างจะตึบกว่าที่เราเคยใช้พวก Hourglass หรือว่า NARS แล้วซึ่งถ้ามันเกลี่ยนี้ได้อันนั้นก็เกลี่ยได้นะคะได้นะคะมาที่ตัว Rose บ้างว่ายังไง แล้วตัวนี้อาจจะเข้าซอกได้ง่ายหน่อย เพราะว่ามันแหลมกว่าหน่อย ความตัดอะนะถึงหัวตรงแบบปลายปลายพอดีนะคะ ก็โอเคนะ แต่ความรู้สึกของเราก็คือ <laughs> ยังชอบตัวกลมๆอยู่นะคะ เนียนไม่มีปัญหาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ใต้ตรงใต้ตาเป็นคนไม่ค่อยมีอ่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยลงนะคะ ใช้พี่คนนี้ละกันนะ อืมทำแบบลังเลทำลังเลจริงๆรู้แล้วนะคะ เพื่อความแบบตื่นเต้นไง เพราะว่าเออถ่ายคลิปเนาะ คนดูจะได้เฮ้ยอะไรอะอะไรอะลองใช้ด้านโค้งๆไหม ถึงจับผิดก็ช่างมันเถอะนะ กลายเป็นชอบด้านโค้งว่ะ เอาจริงๆอ่ะสมมติว่าพื้นที่เล็กๆก็ลองตำแบบตรงหน้าตัดปลายๆลงไปดูไหมว่ายังไง มันเกลี่ยได้อะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเป็นรอยหรือว่าเป็นขนหรือว่าไม่มาเหมอด้านไหนก็ได้ แต่ว่าความถนัดสำหรับเราก็ยังเป็นตัวนี้ แล้วนี่ก็คือมีทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ ส่วนหนึ่งที่มันมีความกริบก็คือรองพื้นมันดีด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวกันลงมันลงง่ายด้วยนะคะ รองพื้นน่าจะมีความเซ็ตตัวประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แป้งฝุ่นกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะใช้แป้งฝุ่นตรีนะ เดี๋ยวจะเคาะออกมาบนฝา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวฟองน้ำนี้แหละในการลงแป้งฝุ่นโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นคุณแม่หนูตื่นเต้น เกินไปไหมนะคะ พอลงแป้งไปก็จะ matte ขึ้นแน่นอน ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าลงแป้งไปแล้วไม่ matte ลงทำไม ลงได้นะปกติ ซึ่งจริงๆ Beauty Blender ก็ลงแป้งได้นะ แต่เขาไม่ค่อยทำกัน แต่เราว่ารู้สึกว่ามันลงได้ แล้วก็ลงแล้วดีด้วย เพราะมันมีความชื้นอยู่บนนั้นนะคะ ทำให้แป้งมันกดติดได้ดีมากขึ้นด้วย ครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นน้องเลมอน อ่ะ ต่อไปน้องหัวตัดกันบ้าง ซึ่งเราคาดหวังเอาไว้ว่ามันจะดีกว่าเลมอนนะ เหมือนเป็น feel พับอะนึกออกปะเพราะว่าพับมันก็มีความแบนๆ ไม่ได้เป็น curve เยอะใช่ไหม อืม โอเค รู้แล้วนะคะ มันจะเป็นเทคนิคในการลงที่เขาเรียกว่า baking เหมือนอบแป้งลงบนผิวนะคะ มันก็เลยทำให้แป้งนะมีความเซ็ตตัวได้มากกว่าปกติ เพราะว่าปริมาณแป้งมันเยอะ เวลาฝรั่งเขาลงเห็นไหมแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แต่งตา แล้วเวลาปัดออกอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้แบบติดใต้ตามากพวก fall out ต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยเกิดมาเพื่ออันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าง่ายกว่า เพราะว่าหนึ่งคือหน้ามันเป็นหน้าตัดนะ มันเหมือนการเอาพับอะลงปึ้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 งลงบนผิว แล้วมันก็เต็มเร็วด้วยดูดิแป๊บเดียว แล้วด้วยความที่เราไม่ได้ใช้แป้งแบบมีสีอะไรนะคะ มันก็เกลี่ยตัวกระจายแบบเร็วมากหม่ำเหมอมากนะคะ พบแล้วว่าตัวนี้ลงแป้งได้เร็วกว่าตัวเลมอน แล้วก็ดูแบบเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่าด้วยนะคะ ปึ้ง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 แป๊บเดียวเสร็จเลยนะคะโอเคมาถึงตรงนี้กันบ้างนะคะ กับแป้งนะคะ ไม่สม่ำเสมอเนาะ ฉันจะกดลงบนแป้งตรีเลย พอไปได้ เร็วมากอันนี้ก็คือปึ้งปึ้งสามสี่เสร็จเลย ในการลงแป้งฝุ่นเด้อเพราะว่าพื้นที่มันแบนแล้วก็มีองศาที่ลาดกว่านะคะ แล้วก็แป้งมีความตึบตัวได้ดีอยู่นะคะ ไวมากอันนี้ปึ้งเสร็จเลยหน้า matte เลยงงมากแม่นะคะ ใช้กับแป้งแล้วนะคะ ผลก็โอเคนะ คือกลายเป็นว่าอันเนี้ยใช้กับแป้งอาจจะช้ากว่า แล้วก็ต้องแบบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเพราะว่าหน้าตัดมันไม่ได้เป็นหน้าตัดแบบฉึบอย่างนี้ใช่ไหมส่วนอันนี้เมื่อเทียบกับอันนี้ อันนี้ดีกว่านิดนึง เพราะว่าพื้นที่มันใหญ่แล้วมันลงปึ้งเสร็จเลยปึ้งปึ้งปึ้งถ้าเราชอบลงแป้งทางหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทคนิคที่เรียกว่า baking ก็คือลงแบบใต้ตาหรือว่าเคยเห็นไหมฝรั่งเขาจะลงแบบปึ้ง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 ตรงนี้เป็นขาวๆอ่ะเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ยเพื่อทำให้jawline มันอาจจะชัดขึ้นอีหัวตัดเนี่ยทำได้ดีกว่า ลักษณะของมันคือพื้นที่มันไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้ก็คือใหญ่ลงทีนึงก็เกือบทางหน้าแล้ว แต่ถ้าอันนี้คือมันยัง control ได้ว่าแค่ตรงนี้นะ แค่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเกิดมากันคนละแบบ โอเค ทีนี้งาน base อะไรทั้งหมดเราแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปแบบว่าแต่งหน้าให้มันเสร็จแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเคาะกันค่ะ อันนี้คือจะไม่แต่งเร็วๆให้ดูนะ เพราะว่าเสกเอานะคะ อุ๊ย เสร็จแล้วงงมาก อ่ะโอเค แล้วก็แบบถอยกลับไปแบบงงปะ แต่มีอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมทำให้ดูนะคะ <laughs> นั่นก็คือการใช้พวก sponge แบบนี้กับแป้งผสมรองพื้น กดลงไปเลยนะคะ ใช้ Q Press Ivory Retouch นะคะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ จริงๆมันก็คือไม่มีอะไรให้ต้องปกปิดแล้วมั้ง feeling นะคะไม่ได้ต่างกับที่มันเป็นแป้งฝุ่นเลยอะเพียงแต่ว่าอันนี้คือแป้งที่มันมีความแบบปกปิดมากขึ้นนะคะ มันก็จะอืมใช้ได้นะคะ ตัวที่เป็นแป้งผสมรองพื้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ผลที่มันออกมานะคะ ก็ใกล้เคียงกับการใช้แป้งฝุ่น ซึ่งเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังตอนเคาะนะคะ เรามาเคาะกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือตัว Juno and Co Moonshine Miracle Cream นะคะ ตัวนี้เคาะมีหอเคาะมีหาคุณผู้ชมเคาะมีหา ยังไม่เคาะนะคะอุ้ยแรงมาก ก็พูดกันตรงๆนะคะว่าอาจจะยังเคาะไม่ได้ด้วย เพราะว่าประเด็นคือตัวเนี้ยมันมีความแบบสกินแคร์อยู่ด้วยข้างในนั้น แล้วก็ในส่วนของการเป็น primer เป็นอะไรอย่างเงี้ยยังดูไม่ออกยังไม่รู้สึกขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าใกล้เคียงกับ Charlotte Tilbury นะคะ Charlotte Tilbury เนี่ยอาจจะมีความหนึบตัวแบบครีมแบบนิดนึง แล้วก็แฟนตาซีอะไรบางอย่างที่เราเวลาเราใช้เราจะรู้สึกว่าเหมือนเราจะสวยอะเข้าใจปะแต่อันเนี้ยในความที่มันไม่ได้ขายแฟนตาซีขนาดนั้นด้วยนะคะ เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า อืมใช้แล้วดูฮ่าอะไรขนาดนั้น แต่การลงรองพื้นนะคะ ไม่ได้ผิดแผกไปจากปกติเลยนะคะ ก็ยังตอบไม่ได้จริง ๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่เป็นครั้งแรกเลยที่ยังไม่เคาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเคาะดีหรือไม่เคาะดี เพราะว่ามันเป็นครีมอะนึกออกปะมีความแบบเป็น primer แต่ความเป็น primer ก็ยังดูไม่ออกขนาดนั้นนะมันมีความเป็นครีมมากกว่า ฉะนั้นใครอยากลองลองได้ค่ะ มันไม่ได้ทำให้เมคอัพดูประหลาดหรือว่าแบบมี texture ที่ยากในการทำงานด้วยนะคะ ไม่ยากแล้วก็ สอง ก็คือไอความชุ่มชื้นต่างๆ ที่แบบเขาแบบ บอกว่ามันจะเป็น dewy skin อะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ขนาดนั้นด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เรายังลังเลละกัน ซึ่งอ่ะ อันนี้ก็ใครอยากทำก็ทำ ใครไม่อยากทำก็แล้วแต่นี่ไม่รู้นะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะมาเคาะกันจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นพระเอกในคลิปนี้เลยเนาะ นั่นคือแบบฟองน้ำต่างๆ ใดๆนะคะ Juno and Co Sponge ทั้งหมดนะคะ เคาะมั้ยคะ เคาะมั้ยคะคุณผู้ชม เคาะมั้ยคะ เคาะมั้ยคะ เคาะค่ะ เออ จะบอกว่าอันนี้คือเคาะเลยนะคะ เคาะ เคาะหมดเลย คืองงปะ อันนี้ก็คือตัว Lemon Sponge เนี่ยหนึ่งก็คือมันเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีความใช้งาน Beauty Blender มาเคยทำมาแล้ว แล้วก็อยากได้แบบ Beauty Blender ที่ราคาถูกลงประมาณครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยถูกลงประมาณครึ่งหนึ่งของ Beauty Blender แล้วกัน แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันหาซื้อยาก มันไม่ได้มีในบ้านเรา ซึ่งแบบเวลาเราแบบต้องซื้อแล้วก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ย กว่ามันจะมากกว่าอะไร คือแบบบางทีมันหาอยากได้นึกออกปะ แต่ถ้าแบบเดิมซื้อ Beauty Blender ที่ Sephora เลยก็คือได้เลยอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือน่าจะประมาณ สี่ร้อย บาทเลยประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยมี feel ที่คล้ายกับ Beauty Blender มาก แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ texture เวลามันใช้เนี่ยมันจะมีความฟูฟูอุยอุยมากกว่า Beauty Blender ในการที่เราจะสามารถใช้ในการลงรองพื้น อันเนี้ยต้องให้เลยในการลงรองพื้นนะคะ เพราะว่า texture มันมีความฟูขึ้นมานิดนึงแบบนิดเดียวนะคะ แล้วก็มีความแบบนั้น แล้วก็สิ่งที่เราคิดว่ามันต่างจากตัวฟองน้ำอีก สองอันนั่นก็คือรูปทรงของมันมันเป็นโค้งหมดเลย มันมันไม่งงในการที่แบบว่าเราเคยใช้ Beauty Blender ที่มีความเป็นแบบเนี้ย แล้วเราก็มาใช้แบบเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย และอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นกิมมิคที่แบบพูดก็ได้ไม่พูดก็ไม่มีใครรู้นะคะ นั่นก็คือตัวเนี้ยฐานมันเป็นหัวตัดอะมันตั้งได้เว้ย <laughs> เพื่อเพื่อที่ว่าเวลาเราใช้ area เนี้ย เวลาเราเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ย เราตั้งไว้อย่างเงี้ย มันไม่กลิ้งไปไหน นึกออกปะ แต่ Beauty Blender มันตั้งไม่ได้ มันต้องมีที่ตั้ง มันต้องมีอะไร มันก็กลิ้งทะโลทะเลอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนมาไหนได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบปลายตูดมันตัดอะนึกออกปะ อี detail แค่เนี้ยก็ต้องให้เขานะเว้ย เขาทำเป็นกลมๆมันน่าจะง่ายกว่าปะวะ แต่คือเขาตัดมาอย่างเงี้ยเพื่อแบบตั้งอยู่บนโต๊ะอะไม่กลิ้งไปไหนอะเออ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความต่างจาก Beauty Blender ตรงนี้นิดเดียว แล้วก็เฉือนไปได้นิดเดียว แต่ถามว่าโดยรวมๆว่าใครชั่งน้ำหนักอะไรยังไง เรารู้สึกว่าคะแนนมันเท่ากับ Beauty Blender ที่เราเคยใช้ สอง ก็คือตัวที่เป็น Rose velvetsponge นะคะ หรือว่าตัวที่มีแบบปลายตัดแบบนี้ ไม่ใช่ตัวที่เป็นหัวตัด เป็นแบบปลายตัดแบบนี้แล้วก็ตั้งได้อีกเช่นเดียวกัน <laughs> ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่เหมาะกับอันเนี้ยมากที่สุดที่เราเห็นก็คือการลงแป้งใน area เล็ก ลงแบบเหมือนทำเป็น taping หรือว่าทำเป็นแบบใต้ตา bake หรือว่าการลงแป้งผสมรองพื้นตัวเนี้ยก็คือลงไปได้ง่าย แต่ถามว่ามันหนีจากตัวนี้ในการลงรองพื้นมากไหม ไม่หนีกันมาก สมมติอันนี้ ห้า อันนี้ก็ สี่จุดห้า อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนอารมณ์แบบไม่หนีกันมาก แต่ benefit ในการลงแป้งอันเนี้ยตัวนี้ทำได้ดีกว่า แต่ตัวเนี้ยรองพื้นดีกว่า ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าใครใช้เป็นก็คือเป็น แต่ถ้าใครใช้ไม่เป็นแล้วรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันจับลำบากมันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเป็นคนที่แบบรู้สึกว่ามันอาจจะใช้ยากหน่อย แต่ถามว่าเป็นไหมมันก็เป็นแหละ มันจะบีบต้องบีบนิดนึงแล้วก็กดกดกดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นลูกครึ่งระหว่างฟองน้ำที่เป็น หัวตัดเป็นสี่เหลี่ยมที่ใช้แบบเข้าซอกเข้าซอยเวลาแบบสมัยก่อนที่เป็นฟองน้ำลาเท็กซ์กับฟองน้ำที่เป็นคล้ายๆแบบไข่หมาแบบนี้นะที่เป็นขนๆน่ะนะคะ <laughs> เออมันก็เลยแบบว่าอ่ะเป็นลูกครึ่งกันแล้วก็หนึ่งคือใช้ในการลงแป้งใน area ใหญ่ๆได้ดีมากคือเร็วมากเพราะว่าหน้าตัดมันใหญ่กว่ามันโป้ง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 เสร็จเลยหรือว่าอันนี้เราสามารถใช้ในการที่เราลงแป้งฝุ่นไปแล้วทั้งหน้าแล้วเราอยากให้แป้งมันติดผิวมากขึ้นแล้วก็เอาอันนี้ไปชุบน้ำธรรมดาโดยที่ไม่ต้องลงอะไรแล้วก็กดกดกดลงไปมันก็แป๊บเดียวมันก็จะเต็มทั้งหน้านะคะแล้วก็อันเนี้ยอีตรงปลายตัดเนี้ยที่ลงตรงเนี้ยไม่ได้ช่วยขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังทำงานของมันได้และในการลงรองพื้นก็ใช้ได้แต่ก็อาจจะต้องแบบบีบนิดนึงแล้วก็กดหน่อยแต่โดยรวมก็คือเคาะอ่ะนะให้พูดง่ายๆก็คือเรียงลำดับการใช้กับรองพื้นดีสุดรองลงมา รองลงมาใช้กับแป้งตัวนี้ดีสุดรองลงมาแล้วก็รองลงมาแต่ถามว่าตัวมันเดี่ยวๆมันสามารถทำงานทั้งแป้งทั้งรองพื้นได้ไหมทำได้หมดนะคะแล้วแต่ความถนัดแล้วก็แล้วแต่ความต้องการหรือสไตล์ในการแต่งหน้าของเราแต่ด้วยความที่ดิฉันเป็น beauty blogger <laughs> ดิฉันก็ต้องหาความต่างให้คุณแบบว่าเออมันต่างกันยังไงมันแบบมันเกิดมาเพื่ออะไรนู่นนี่นั่นแต่ในหมวกของคนที่ชอบเมคอัพหรือว่าคนที่แบบแต่งหน้าในชีวิตประจำวันดิฉันพูดเลยว่าสามอันนี้แทบไม่ต่าง คือมันต่างไหมต่างจริง แต่ถ้าการใช้งานในชีวิตประจำวันที่เราไม่ได้เน้นอะไรมากมาย หรือว่าต้องมีขั้นตอนอะไรแบบวินิสมาลา มันใช้แทนกันได้ค่ะ เพราะว่า texture มันใกล้เคียงกันมาก แล้วก็ถ้าหาไม่ได้ Beauty Blender ก็ยังดีอยู่ ก็ไม่ได้แบบบีดกันมาสูสีแล้วกัน คุณผู้ชมลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันเนาะว่ากี่โล เพราะถ้าอ้วนก็ลดไม่เกี่ยวเลย <laughs> ชั่งน้ำหนักดูว่าอ่ะซื้ออันนี้ได้ ก็ซื้อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเออมีตัวเลือกว่าเอออยากจะแบบมีความมีกิมมิคมีแบบรอยตัดตรงนี้นั่นก็เคาะนะคะยวงนี้นะคะดิฉันชอบนะคะอ่ะโอเคค่ะ และนี่ก็คือรีวิวนะคะ Juno and Co ทั้งตัว Moonshine Miracle Cream แล้วก็ตัว Velvet Sponge ที่แบบมีชื่อหลายแบบ มีรูปทรงหลายแบบนะคะ แต่ว่ามี texture ที่เออเออเหมือนกัน อ่ะ หวังว่ารีวิวนี้คือจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในการแบบใช้งานแล้วก็ความต่างของฟองน้ำเนี่ยแต่ละอย่างที่แบบบางทีเราอาจจะงงเนาะว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทำไมอีตัวนี้ตัด อีตัวนี้ไม่ตัด อีตัวนี้โค้ง อีตัวนี้มนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่าอ่ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะ พอจะเป็นไอเดียในการตัดสินใจในการเลือกซื้อฟองน้ำหรือว่าการแบบว่าแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> อยากให้ยอดมันขึ้น <laughs> พูดตรงๆอ่ะ โอ้ดูออกปะอ่ะโอเคนะคะ ครั้งหน้าจะมี product อะไรมา ลองให้ดูหรือว่ามาเคาะอะไรอย่างนี้กันอีกนะคะ ก็ติดตามชมแล้วกัน เพราะว่าโอ้ที่อยู่ตรงนี้นั้นโอ้เยอะเลยอยู่ในคิวเนี่ยใจเย็นๆนะคะ ได้ทุกคนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เออเนี่ย เอาจริงปะเหมือนไข่หมาแบบหมาพันธุ์ไทยขนสั้นนะ <laughs> ซกมกสังเลยยาบายบายโอ้ยฟองน้ำไข่หมา
So I'm picking it up, picking it up. I'm loving, I'm living, I'm picking it up.